6 จุดสังเกตแม่ค้าออนไลน์ ของขายไม่ได้ หลอกระดมทุน ตำรวจสอบสวนกลางเตือนประชาชน ระวังภัยจากแม่ค้าออนไลน์ หลังพบแม่ค้าออนไลน์บางราย มีพฤติกรรมหลอกให้ร่วมลงทุนขายสินค้า แต่ภายหลังกลับไม่ยอมส่งสินค้าให้ หรือส่งสินค้าให้ แต่เป็นสินค้าที่ขายไม่ออก ผลสุดท้ายกลายเป็นการหลอกระดมทุน โดยมีวิธีสังเกตแม่ค้าออนไลน์หลอกระดมทุนดังต่อไปนี้ 1. มักจะโพสต์คอนเทนต์ทางออนไลน์ว่ามียอดสั่งซื้อสินค้าสูง โดยจะถ่ายภาพคู่กับกล่องไปรษณีย์แต่แท้จริงแล้วเป็นกล่องเปล่า 2. มักสร้างโปรไฟล์ว่ามีฐานะดี ใช้ของแบรนด์เนม ขับรถหรู 3. จะชักชวนให้มาขายสินค้าในลักษณะเครือข่าย โดยอ้างว่าจะจ่ายผลตอบแทนให้ตามจำนวนผู้เข้าร่วมเครือข่ายที่เพิ่มขึ้น 4. หลอกว่าผลิตภัณฑ์ใช้ได้ผลดี เช่น ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม สามารถลดน้ำหนักได้จริง แต่เมื่อบริโภคไปแล้ว กลับไม่ได้ผลตามที่กล่าวอ้าง ส่งผลทำให้ลูกทีมขายสินค้าไม่ได้ สินค้าค้างสต็อกในปริมาณมาก 5. อ้างว่าร่วมลงทุนแล้วได้รับเงินปันผลสูง เช่น ได้รับเงินปันผล 60-70% ลักษณะคล้ายแชร์ลูกโซ่ 6. โฆษณาจูงใจให้ซื้อสินค้าไปในปริมาณมาก ให้หวังโปรโมชั่นการลดแลกแจกแถมต่างๆ เช่น ซื้อสินค้า 10 กล่อง จะแจกทอง 1 บาท แต่ภายหลังไม่ได้รับของแถมจริง และหากท่านพบแม่ค้าออนไลน์ในลักษณะดังกล่าว ขอให้พึงระวังไว้ก่อนว่า อาจเป็นการหลอกระดมทุนหรือแชร์ลูกโซ่ ทั้งนี้สามารถนำข้อมูลมาปรึกษาได้ที่เพจสอบสวนกลางตลอด 24 ชั่วโมง